สวัสดีครับ คนบ้าชอบหากินครับผม
ลูกไม่หลาน
วันนี้ก็มาตกปลาเช่นเคยครับผม ตกปลาทะเลครับผม ปลากดทะเลครับ วันนี้ก็มากันหลายคนนะครับ
No no no.
เอ้ยสาวน้อยก็มาครับผม
มากวน
นี่ครับ บรรยากาศก็ ช่วงเริ่มก็จะเป็นนี้ครับ วันนี้ มาต้มมาม่ากันไปก่อนครับผมสำหรับเหยื่อของเราครับวันนี้
น้องพี่ดาว
มีเหยื่อหมักแม่อำไพครับผม แล้วก็หนอนแดงครับผม
ไหนหนอนแดง
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับ ไปลุ้นกันครับผม
ยกมาได้บ่อายเอาขามาใส่
พ่อปลาตีน
ปลาตีนด้วย
ต้มยำปลากระบอกกับปลาอีคุดครับผม รสชาติจัดจ้านเลยครับ กินข้าวเอาแรงกันก่อนครับ แล้วค่อยไปสู้กันต่อครับ ตอนนี้น้ำลงครับผม ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นครับ ปลายังไม่เข้านะฮะ ก็เดี๋ยวกินข้าวกินปลากันก่อนนะครับ ค่อยมาลุ้นกันต่อครับผม
กว่าสิได้แอคชั่นแต่ละฉากอยู่ ทางหาทางทางนี้เนาะ หาทางเลยวะ ว่ายังก็คือ
เนื้อปลานี่สุดดีว่ะ
ปลาน่ะก็ใส่อยู่บ่ ปลาอยู่บ่
โอ้ยปลากระบอกนี่ก็สุดแล้ว จัดจัด
นี่บอกคามาส่วนว่าก็ห้าหอมาเนาะ
รสชาติที่เราตามหามานานครับ กินอยู่บ้านรสชาติจะไม่ใช่แบบนี้นะ
ไอ้ห่ามันดูเงียบไปเลย
ที่มันไม่ใช่ตัวเล็กนะนี่ปลากระบอกนี่
ตัวเท่าที่ฮัถอดที่ปลาเปรม
โอ้
ขนาดซ้ำนี่
ไหมา แม่นบ่พี่
มันยังรอดออกแต่แหน่ะ
แฮเพิ่น
แหมันลื่นแหเอ็น
แหมันลื่นแหมันเข้ามันติ่น
เออมันเป็นแฮเอ็น
มันลื่นจะเป็นแหได้สิอยู่บ่
มันเป็นเอาเป็นแฮเอ็น
เพราะว่าอย่างลงยานี่
แหเอ็นแล้วน้ำมันบ่ไหลถ้าน้ำไหลอ่ะ
คันว่า คันว่าซาได้นั่นก็ว่าเต็มแหแล้ว
นี่เด้วานมึงนี้ได้จะชนบักลายหนึ่งแห
ข้าวไหมทะละ ข้าวไหม
บาง ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาขึ้นมามีสองโต นี่หยังวะ
แหประมาณบ้านนี้เนาะพอดีเนาะ แหหน่อย
อืม
แหหน่อยมันสิได้อยู่ว่าแหสำนี้
มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สองครับผมแต้มแรกไม่ได้ถ่ายครับผม
น้ำเริ่มจะแรงขึ้นแรงแล้วเนี่ย5 ทุ่ม
มาของเราครับแต้มที่สองครับผม
9
ดูคันก่อนครับ สู้กันน่าดู
สู้เหมือนปลาเลยครับ
มาหรือเปล่า อุ้ยไซส์ใหญ่
โอ้ยยกขึ้นยาก
อุ้ยตัวเป็นโลอีกแล้วครับนั่น โอ
ลงไปลงไป
้
หมูจับ
ลบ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 
นี่ดิหมู เล็กกว่าตัวเก่านิดนึง
โอ้ไม่เล็กครับไม่เล็กครับผมไม่เล็กแล้วครับ
ตัวไม่ใส่ใหญ่ๆเลย
แล้ว
มาแล้วครับ
บอกทลาเกียมวัดเลย
แต้มที่สองของเราครับ
บอกแล้ว บอกทลาเกียมวัดไหม
แล้วเอาก้างใส่ถุงเด้อ
ไซส์เกือบสองครับผม
ระวังเด็กเปียก
นี่ตัวที่สองนะครับ ดูตัวแรกครับตัวแรก นี่ตัวแรกครับ ตัวแรกก็ใหญ่นะ เอาละครับ สองแต้มผ่านไปครับผมลุ้นกันต่อครับ
แล้ว
แต้มที่สามมาแล้วครับผม ติดตามผลงานกันแบบ
เอาปลายเบ็ดขึ้นตรงเดี๋ยว
จะเลยครับ
ค่อยๆอย่าไปขนาดนั้น
ดูปลายเบ็ดก่อนครับปลายเบ็ดโอ้โห
ไม่แข็งขนาดนั้น
โค้งงอไปเลย
ปลายเบ็ดพยายามชี้ขึ้นค่อยๆดึงขึ้นเนี่ยหัวน้ำมันแรงแล้ว น้ำเริ่มไหลแล้ว นั่นแหละค่อยๆยันเรื่อยๆยันเรื่อยๆยันเรื่อยๆยันให้สุดยันให้สุด นั่นแหละ นั่นแหละ
ตัวอะไรอ่ะ
เอาพ่อค่อยๆดึงบอแมนกับเบน
กระเบนบ่วะ
โอ้ยกระเบนมันมากๆสิดอก
หรอกครับ นั่นน่ะ
โอ้โห กด ไซส์ใหญ่
โอ้ ยสายใหญ่พี่สายใหญ่สายใหญ่
โอ
โอ้โหวันนี้เฮ้ยเย้อะมากเยอะมากเยอะมากเลยเยอะมากเลยเยอะมากแม่อำไพ
อย่ามักแม่อำไพมาอีกแล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวจุ่มไข่บ่โอ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่นี่เลยว่ะ
เดี๋ยวดูครับดูไซส์ครับโอ้โหไซส์ใหญ่จริงๆวันนี้
แก้วแก้ว น้ำเริ่มแรงแล้ว
ติดตามไปเรื่อยๆครับผม แต้มที่สามครับผม
รีบเนี่ยปลาเข้าแล้วรีบลงเหยื่อ
ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่คืองานตั้งแคมป์ของเราครับผม ดูครับ ผลงานเหยื่อหมักแม่อำไพครับผม นี่ สายใหญ่สายใหญ่ แจ๋วครับผม ลุยกันต่อ
กับพ่อได้ปันพ่อได้แบงสี่ตัวเนาะ
สรุปผลงานของเรานะครับ
สามตัวนั่นต่อเทียมกันเลยเนาะ
ได้3ตัวไซส์ใหญ่ๆครับผมกับ1ตัวไซส์เล็กๆครับผม
อีนี่หัวใหญ่เบิ่มเลยนี่
อันนี้ก็ใหญ่เท่ากันหมดนั่นแหละ
อีนี่ใหญ่กว่า
ไซส์โลกว่าครับ3ตัว
โอ้
เบ็ดน้อยๆหนึ่งแม่ง
เมื่อคืนปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับผม
น่าจะโดประมาณนี้
ได้3 ตัวนี่แหละครับผม
ได้ประมาณ 20 ตัวเนาะโอ้โห
กำลังก่อไฟต้มมาม่ากินก่อนกลับบ้านครับผม บรรยากาศยามเช้าๆก็จะประมาณนี้ครับ แสงแดดเริ่มออกเริ่ม รู้สึก ปวดตาแล้วครับผมไม่ได้นอนทั้งคืน ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคนบ้าชอบหากินด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม
อย่าเพิ่งล็อกแอะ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 
สวัสดีครับ